ไม่พอก็เติม เติม เติมอีก พอก็เติม เติมอีก เติมไหม เติม เติม แซ่บ ก๋วยเตี๋ยวครับ ก๋วยเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ นี่ก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ เห็นไหม เห็นไหม FC สวัสดีครับ FC ตุ๊กตุ๊ก channel ครับ วันนี้พามากินก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่เนาะ กินแบบง่ายๆอีกแล้ว แซ่บๆเด้อ มากินด้วยกันครับ จะเป็นการปรุงนะครับ ปรุงแบบง่ายๆ แล้วก็ทำกินแบบง่ายๆเนาะ นี่นะ ใส่ถั่วป่นก่อนปะ นี่ ใส่ถั่วไปแล้วหนึ่ง ไปกับพริกไทยนะครับ พริกไทยสอง พริกไทยไม่ออก พริกไทยแล้ว ไปกับผงชูรส ผงชูรสนิดนึง โอเค ต่อไปก็น้ำปลา นี่น้ำปลานะครับ นิดนึง โอเค แล้วก็พริกผงนะครับ พริกผง นี่ ตอนแรกว่าจะไปกินร้านครับ พอดีน่าจะไม่อิ่ม ทำกินเองได้เยอะกว่า เนาะ นี่น้ำตาลนิดนึง โอเค โอเคนะครับ มาทานเลยกันเลยนี่ เดี๋ยวผมจะคนๆให้มันเข้ากันก่อนแล้วก็กินนะครับ หิวแล้วครับ ไม่ใช่แล้ว หิวมากแล้ว นี่เห็นไหม หน้าตาน่าทานนะฮะ หน้าตาน่ากินมาก นี่ เป็นเส้นใหญ่อะเนาะ แล้วก็มีลูกชิ้นหมูด้วย ชิ้นหมู นี่เส้นใหญ่นะ เส้นใหญ่เห็นไหม มีผักกาด ผักคะน้าใช่ไหม ผักกาด นี่ผักกาดเห็นปะ นี่ลองกินให้ดูนะ นี่ อื้อหือ แซ่บๆเลย แซ่บมากครับ เดี๋ยวก็จะชิมเนื้อหมูให้ดูนะ เดี๋ยวมาชิมด้วยกัน FC อื้อหือ อร่อย ได้กินน้ำซุปนี่โคตรอร่อยเลย แซ่บมาก แซ่บจริงๆ เดี๋ยวกินลูกชิ้นให้ดูด้วย ดูนะ กินด้วยกันนะ FC ว้าว อร่อย ร้อนๆ สดร้อนๆเนาะ นอนหลับฝันดีเลยอย่างเงี้ย สุดยอดครับ นี่เด้อ เนี่ย อื้อหือ แซ่บมากๆนะครับ โอเคนะครับ ตุ๊กตุ๊ก channel พามาทานก๋วยเตี๋ยวแซ่บๆนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้ตุ๊กตุ๊ก channel ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ แซ่บๆ